เพราะไม่รู้จึงอยู่มาใน
ยิ่งรู้ตัวว่าไม่รู้นะคะ แล้วบวกกับว่าเรานี่ก็คิดถึงตัวเองว่าอายุมากแล้ว จะมีโอกาสฟังอีกนานเท่าไหร่ ก็ไม่ทราบ ก็เลยขนขวาย ฟังใหญ่เลยค่ะ ทั้งวัน ฟังเพราะว่าคิดว่า เวลาผ่านไปเป็นของมีค่า ก็ฟังเก็บเกี่ยวให้ได้มาก คิดว่าจะพยายามสะสม การฟังให้ทีละเล็กทีละน้อยเผื่อความเข้าใจ จะได้เกิดขึ้นบ้างแม้เล็กน้อยก็ยังดี จะได้คิดว่าจะได้ติดจิตไปบ้าง เพราะว่า10 ปีนี้เราไม่ได้อะไรคิดอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้เลยเลยไม่รู้เนี่ย เพราะเราฟังผิด ตั้งคำถามไว้นะคะว่าฟังผิด หรือว่า ธรรมะนี่ยากสำหรับเรา ยากสำหรับเรานั่นก็ทราบว่ายากสำหรับเรา ถ้าเราไม่ได้สะสมมาอย่างที่เคยฟังมาเนี่ยนะคะ แต่ยิ่งฟังแล้วโอ้ยิ่งไม่เข้าใจมากขึ้น ก็เลยถาม เวลาท่านอาจารย์ตั้งคำถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเทปนะคะ ก็ ตอบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ยังไม่รู้อะค่ะ เป็นผู้ไม่รู้จริงๆ ก็เลย บางครั้งก็คิดว่า ท่านอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องเดือดร้อนใจมันก็ไป ย้อนกลับไป กราบประทานโทษว่าเหมือนกับสบายๆเอ๊ะนี่เราเป็นตัวเราที่เราอยากฟังเราอะไรหรือเปล่าก็ย้อนกลับมาที่จุดนั้น ก็เลยกลับไปสบายๆใหม่ <laughs> กลับไปสบายๆใหม่ก็ฟัง พอเราฟังคนนี้ บางครั้งก็เป็นฟังพระสูตรก็ฟังเรื่อยๆสบายใจนะคะถ้าอาจารย์ทำงานบ้านไปด้วยก็ทำไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ก็จะฟังตลอด แต่ว่าพอฟัง เหมือนกับ ไม่ใช่ว่าเรื่องพระสูตรอ่ะก็จะมีจิตเจตสิกอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือดิฉันน่ะจำไม่เก่ง นะคะ ฟังแล้วก็
ดีจัง ไม่งั้นเดี๋ยวจะจำเก่งแล้วไม่รู้เรื่อง
ลืม แล้วก็ ลืม แล้วก็ลืมพอลืมแล้วก็มีคำแบบนี้ด้วยก็ฟังใหม่ก็ฟังแต่ กราบเรียนว่าไม่ขาดการฟังแต่มันเหมือนได้ยินแล้วไม่เหมือนกับเราฟังไม่เกิดประโยชน์ แต่ใจก็ กระตือรือร้นนะคะที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตเนี่ยให้เกิดประโยชน์ นะคะแล้วก็ ลูกๆก็จะบอกว่ารู้แล้วแม่อยู่ตรงไหนเพราะว่าในบ้านเนี่ยแม่จะเปิดเสียงเขาก็จะ
ตามเสียง
ตามเสียงนั้นไปนะคะก็เลยบอกว่าแม่ฟังเป็นนิสัยแล้วนะลูกก็จะบอกบอกแม่เก็บเกี่ยวลูกเก็บเกี่ยวกำลังเก็บเกี่ยว ก็จะบอกเขาไปอย่างนั้นนะคะ
ที่คุณอ้วนมาวันนี้ไม่งั้นก็จะเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
คือตั้งอกตั้งใจฟังอยากจะได้อยากจะเข้าใจเพื่อจะชาตินี้จะได้มีอะไรไปถึงชาติต่อๆไปด้วยใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมแต่ว่าเห็นความลึกซึ้ง ความลึกซึ้งอย่างยิ่งว่าทั้งหมดเนี่ยด้วยความเป็นตัวเรา
ค่ะ
เพราะฉันจะไปเข้าใจอะไรล่ะ ก็ฟังเพื่อเรา
จะได้รู้
เพราะฉันไม่รู้ว่าไม่มีเรา
ค่ะ
เห็นไหมถ้าไม่มีเราก็สบายสบายเพราะรู้ว่ายังไงยังไงไม่รู้แน่
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องค่อยๆเข้าใจ
ค่ะ
และตัวเข้าใจนั่นแหละรู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความเข้าใจจะรู้อะไรได้ และรู้อะไรรู้ว่าไม่มีเราที่จะนำไปโลกหน้าเนี่ยก็คือที่ประเสริฐสุดคือไม่มีเรา ไม่ใช่เรามีเยอะๆแต่ไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมคะพอมีความเป็นเราเข้าไปเท่านั้นค่ะหมดละ
ผิดทาง
มันเข้าใจไม่ได้เพราะมันเป็นเรา
ค่ะ
เขาซ่อนไว้สนิทเลยค่ะ
ตรงนี้ครับท่านอาจารย์ ความเป็นเราเนี่ยเวลาขณะที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็ไม่รู้เนี่ยครับตรงเนี้ย ยากครับท่านอาจารย์ที่ว่าในขณะที่ความเป็นเราเกิดขึ้นเนี่ยขณะนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเรา
เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงละเอียดยิ่ง เพื่อให้พิจารณาถึงความละเอียดว่า จริงๆแล้วคืออะไรเป็นเราหรือเปล่า ถ้าถามคุณอ้วนนะตลอดมา เป็นเราใช่ไหมที่อยากจะมีความเข้าใจก็ต้องตอบว่าใช่
ใช่ค่ะ
เห็นไหมก็ตอบว่าใช่ถ้าจะไปเข้าใจธรรมะได้ไง ในเมื่อธรรมะไม่ใช่เรา
ค่ะ
ก็ต้องตรงมากเลยค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าตั้งต้นผิดไหมคะท่านอาจารย์คะ
ไม่รู้ทันโลภะไม่รู้เท่าโลภะถูกลวงถูกหลอก
โอ้ ค่ะ
ไม่มีใครรู้นะ คนหลอกคนลวงเนี่ย เก่งมาก
ค่ะ
ลวงให้อยู่ในสังสารวัฏ ลวงว่าเป็นเราจะได้ไปเกิดดีเป็นเราจะได้มีความเห็นถูกอะไรต่างๆทั้งหมดเป็นเราแต่ถ้าเป็นคนที่ละเอียดนะเพียงฟังว่าไม่ใช่เราเนี่ยคำนี้ไม่ลืม ไม่ใช่เราจริงแต่ยังไม่รู้ว่าไม่ใช่เรานั้นแต่ละหนึ่งเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นก็เข้าใจให้ละเอียดขึ้นว่าไม่ใช่เราแล้วเป็นอะไร จึงฟังธรรมะด้วยความเข้าใจว่านั่นแหละไม่ใช่เราคืออย่างนี้แหละที่ไม่ใช่เรา
บางครั้งก็มีแวบๆมานะคะว่า ท่านอาจารย์กล่าวว่า ไม่ใช่เราแต่ก็เอ๊ะไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราแล้วยังไงใจก็คิดไปไม่ใช่เราแล้วยังไงก็นึกว่าก็เรา เหมือนกับ เราอยากจะรู้เราเข้าใจอยากจะเข้าใจ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราค่ะแต่ว่าไม่ใช่เราแล้วเป็นอะไรเข้าใจตรงนั้นได้นะว่าแล้วเป็นอะไรนั่นคือรู้ว่าไม่ใช่เรา
ค่ะ ค่ะ
นี่ไม่มีความเข้าใจเนี่ยยังไปสงสัยไม่ใช่เราเป็นอะไร
ค่ะ
แต่ไม่มั่นคงว่าไม่ใช่เรา
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เราแล้วเป็นอะไร ฟังต่อไปก็รู้ว่าเป็นอย่างนี้ที่ไม่ใช่เรา
ค่ะ แต่บางครั้งนี่นึกขึ้นมาว่าไม่ใช่เราเพราะถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็ต้องบังคับบัญชาเราได้
นั่นสิคะ
ใช่ไหมคะเพราะว่า หนูก็ฟังว่าอ้าวตอนนี้ยังไงต้องตั้งใจฟังไม่นอนฟัง
เราตั้งใจฟัง
ค่ะ แล้วก็ลุกขึ้นนั่งฟังประเดี๋ยวอะ ประทานโทษเสียงสุนัขเห่าก็เอ๊ะใครมาไปแล้วคนนี้ไปยาวแล้วค่ะกว่าจะเรียกกลับมาหมดตอนแล้วค่ะอาจารย์
มันเป็นธรรมดานะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอ้วนลืมตั้งแต่คำแรก ทุกอย่างเป็นธรรมะ
ค่ะ
หายไปเลย
ค่ะ
ใช่ไหมสุนัขเห่าหายไปเลยธรรมะอยู่ไหน
ใช่ไปกับเสียงนั่นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีความมั่นคงมากว่าฟังไม่ใช่ฟังเพื่อเราค่ะแต่ฟังเพื่อเข้าใจให้ถูกต้องว่าไม่มีเรา
ค่ะ
ท่านอาจารย์ครับดูเหมือนว่าบางทีเนี่ยได้ฟังครับว่า เห็นไม่ใช่เรา สีเป็นรูปเห็นเป็นนาม แล้วก็จะไปติด หยุดแค่ตรงนี้ครับท่านอาจารย์แล้วก็ความเข้าใจก็จะไม่มีการที่จะเจริญต่อเพราะ ฟังแค่นี้แล้วก็หยุดแค่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วพอเวลาอะไรเป็นอะไรก็ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
ใช่ค่ะ
คือคิดพูดได้แค่เนี้ยแต่จริงๆแล้วพอแล้วป่ะครับ
ได้แค่นี้ค่ะได้แค่นี้ค่ะอาจารย์
ที่จะรู้ว่าไม่ใช่เราใช่
ไม่พอแต่ไม่ทราบว่าจะต่อไปยังไง
เพราะเรายังไม่ได้ฟัง ต่อไปอีกถึงความละเอียดว่าไม่ใช่เราแล้วเป็นธรรมะอะไร
แล้วยังไง ค่ะ
ที่ว่าทุกอย่างเป็นธรรมะนี่ครับต้องละเอียดจนถึงที่สุดว่า
ค่ะ
ไม่ใช่เราจริงๆแต่การที่จะถึงว่าไม่ใช่เราจริงๆเนี่ย เพียงรู้ว่าไม่ใช่เราแค่นี้
ไม่พอ
ไม่พอ
ค่ะ
ไม่พอแน่ๆ
ค่ะ
ค่ะพอรู้ว่าเอ๊ะไม่ใช่เราอยากรู้ตัวตนของมันแล้ว
ใช่เลยค่ะจบตรงนี้แหละ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนละเอียดจริงๆว่าไม่สามารถที่จะละกิเลสได้
ค่ะ
นอกจากเข้าใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นได้ยินคำไหนนะพอเข้าใจแล้วความไม่ใช่เราเนี่ยค่อยๆลดเองไม่ต้องไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะรู้ว่าไม่ใช่เราเพราะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ร้อนเป็นร้อนเนี่ย ร้อนอยู่ตรงไหนก็ต้องเป็นร้อน
ค่ะ
ในเตาไฟก็ร้อน จานร้อนร้อนก็อยู่ตรงจาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นร้อนต้องเป็นร้อนเสมอจึงไม่ใช่อะไรเลยทั้งสิ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่กำลังร้อนเดี๋ยวนี้ก็คือว่าถ้าฟังให้เข้าใจก็คือไม่ใช่เราเป็นร้อน
ค่ะ
ทีนี้สภาพธรรมะที่ว่าทุกอย่างเป็นธรรมะก็ค่อยๆสามารถระลึกได้เข้าใจได้
ค่ะ
ไม่ใช่ไปตอบว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เราแต่ตรงนี้มันไม่ใช่เราไม่รู้
ก็ ตอบไปด้วยความไม่รู้อีก
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ละเอียดที่ต้องเข้าใจให้ถูกต้องตั้งแต่ต้น แน่ใจหรือว่าฟังเพื่อเข้าใจจริงๆตามที่พูดว่าไม่มีเรา
ค่ะคำหนึ่งยังไม่ผ่านเลยท่านอาจารย์ค่ะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะนั่นแหละค่ะถูกต้องยิ่งไปรีบร้อนขวนขวายทำอย่างอื่นก็ผิดทาง
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความเป็นเราทั้งหมด
ค่ะ
ต่อให้ทั้งวันเนี่ยวุ่นวายอยู่ทำยังไงจะเข้าใจพลิกโน่นหานี่ดูโน่นไม่มีทางที่จะเข้าใจได้เพราะเรากำลังทำอย่างนั้น
ประทานโทษต้องขออนุญาต เรียนเล่าว่านะคะ เมื่อฟังแรกๆดิฉัน เถียงท่านอาจารย์ค่ะ
ทุกคน
เถียงในใจค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ ก็เราจะนั่งสมาธิไปด้วย
ผมไม่เถียงครับอาจารย์ <laughs> ผมฟังอาจารย์แล้วผมไม่เถียง
เพราะว่าพิจารณาไตร่ตรอง
ใช่ก็ฟังก็เถียงไปด้วยเอ๊ะแต่มัน
นี่พอคิดเองก็เถียง
เถียงไปด้วยว่าเอ๊ะทำไมเราก็แบบเคยสายทางนั้นมาก่อนก็นั่งไปด้วยแล้วฟังไปด้วยจะเสียหายอะไรแต่เมื่อฟังไปแล้วสักพักอ๋อ ก็เข้าใจขึ้นเข้าใจแบบเบสิกนะคะ ว่าอ๋ออย่างนี้นั่นผิดทาง ไม่ยิ่งทำให้เราหลงทาง ก็คิดว่าเรามาถูกทางแล้วก็ฟังแต่ฟังด้วยความไม่รู้ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะปัญญาของใครก็ของคนนั้น
ค่ะ
เอาไปขอใครมันไม่ได้เลย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นฟังแล้วเนี่ยค่อยๆรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
ค่ะ
เมื่อรู้ก็ไม่ทำสิ่งที่ผิด
ค่ะ
แต่ถ้าตราบใดยังประมาทนะ ขณะนั้นก็ไม่สามารถจะเข้าใจธรรมะได้
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ละเอียดจริงๆค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ารู้ได้
เลย เลย <laughs> 10 ปี คือไม่ได้เสียดายเวลาแต่รู้สึกว่า ดีใจค่ะว่ายังมีโอกาส ฟังเริ่มฟังถึงแม้จะไม่เข้าใจเลยก็ยังได้ดีใจว่าเรา
ใช่
มาถูกทางแล้ว ที่แล้วก็ เป็นกุศลมากที่ได้มาฟัง
ค่ะ
นะคะ
พอรู้อย่างนี้แล้วสบายสบายใช่ไหม
ค่ะ
ต้องเป็นสบายสบายตรงนี้ไม่ใช่สบายสบายอย่างไม่เข้าใจอะไรเลย
ค่ะแต่ว่า ค่ะสบายคือ คำว่าสบายสบายแต่ก่อนคือ เข้าใจก็
จะฟังเมื่อไหร่ก็ฟังอย่างนี้ป่ะครับจะฟังเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ฟังอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แล้วก็ ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ฟังใหม่ไม่เป็นไรนี่ปลอบใจตัวเอง <laughs> ก็แบบก็เลยเหมือน
สบายสบายคือมีเหตุผลที่จะรู้ว่าฟังเพื่ออะไร
ค่ะ
เพื่อเข้าใจถูกต้อง ถ้าไม่เข้าใจจะไปฝืนให้เข้าใจได้หรือ
แต่
ค่อยๆรู้ความจริงว่าบังคับบัญชาไม่ได้ค่อยๆเข้าใกล้คำที่เราพูดว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างนั้นต้องเกิดจากการไตร่ตรองของตัวเองทั้งหมด
ที่หนูเด็กๆกันนะคะ ก็ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ไปกราบพระพุทธรูปก็ขอว่า ขอให้เข้าใจ ประจักษ์แจ้งในธรรมแต่ไม่รู้ว่าธรรมคืออะไร แต่ก็ขอ ให้เจอพระธรรมเข้าใจ พอมาถึงที่ได้เริ่มฟังท่านอาจารย์แล้วก็บอกโอ้เราขอแบบ เราไม่รู้เราจะต้องการอะไรแต่เราก็ขอ อย่างนั้นนะคะอาจารย์ก็เลยถึงมา บัดนี้ก็เลยโอ้โหความไม่รู้นี่มากมายมหาศาล ประมาณนั้นนะคะท่านอาจารย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือให้รู้ว่าเป็นเรื่องละ
ค่ะ
แล้วก็ฟังด้วยความตั้งใจว่าอะไรคืออะไรแล้วค่อยๆเข้าใจสิ่งนั้นว่าไม่ใช่เราเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ยากไหมคะ
ใช่ยาก บางท่านก็ ถามว่าต้องฟังเท่านั้นหรือ
ใช่
อ่านได้ไหมเนี่ยครับอาจารย์
แล้วบางท่านก็ต้องฟังนานเท่าไหร่มาแล้ว ความอยากว่าจะเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่คิดว่าเท่าไหร่ล่ะเข้าใจหรือเปล่า
ค่ะ
ฟังเท่าไหร่ไม่เข้าใจก็ต้องฟังต่อไปนับไม่ถ้วนนะ
ค่ะ ค่ะ
กำหนดไม่ได้จนกว่าจะเข้าใจ
ค่ะ
สำคัญที่เข้าใจ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าฟังยังไม่เข้าใจครับท่านอาจารย์จะไปอ่าน ก็คงไม่เข้าใจอีกเหมือนกัน
ต้องเป็นคนที่พิจารณาไตร่ตรองในเหตุผล
ค่ะ
นั่นเขาฟังอะไรนะ รู้เลยว่าต้องคิดไตร่ตรองจนกระทั่งเข้าใจสิ่งนั้นไม่ใช่ให้เชื่อ
ค่ะ
แต่คำก็มีมากมายหลายคำนะท่านอาจารย์ สติปัฏฐานพอฟังแล้วก็อยากจะเจริญสติปัฏฐานเนี่ยครับท่านอาจารย์แต่ว่าก็มองข้ามผ่าน แม้แต่คำว่าธรรมะคืออะไรยังไม่มั่นคงเลยครับจะไป เจริญสติปัฏฐานแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้เข้าใจตั้งแต่ต้นเนี่ย
ค่ะ
ทุกคำที่ได้ยิน ต้องเข้าใจจริงๆคำว่าธรรมะคำเดียวต้องเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
มั่นคงด้วยไม่เปลี่ยนด้วย
ค่ะ แต่หนูก็เข้าใจว่าเรื่องสติปัฏฐานอะไรเนี่ยมันเกินเลย ที่เราที่จะทราบได้ ตัวเองที่จะทราบได้เนี่ยคือไกลเกินเข้าใจเพราะแม้แต่คำเล็กๆน้อยๆเนี่ยคำเดียวเนี่ยเรายังไม่เข้าใจยากยากมากนะยากถึงที่สุดนะจะ
ยาก จะรู้เลยไม่มีอะไรยากเท่านี้ในสังสารวัฏ
ค่ะ ก็ฟังต่อไป
ถูกต้อง
<laughs> ฟังต่อไปค่ะ
ถูกต้องด้วยความเคารพ
ค่ะ
คือรู้ตัวเองว่าไม่รู้
ค่ะ
ฟังแล้วก็ยังไม่รู้ทั่วถึง
ค่ะ ค่ะ
จนกว่าจะคิดแล้วคิดอีกไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองอีกจนทุกอย่างสอดคล้องกันหมด
ค่ะ
แม้แต่คำว่าสบายสบาย
ค่ะ
ต้องไปยุ่งทำอะไรด้วยความต้องการ ลำบากลำบน ไปสำนักปฏิบัติไปเข้าห้องปฏิบัตินั่นแหละ
ค่ะ
มันไม่สบายสบายหรอก
ท่านอาจารย์ครับแล้วอย่างเรื่องของความไม่รู้เนี่ยครับ หนทาง ที่พระองค์ทรงแสดงเนี่ยก็มีหนทางเดียวไม่มีหนทางอื่น แต่คนที่ยังไม่เข้าใจก็จะคิดว่ามีหลายหนทางเพราะว่าพระองค์ก็ทรงตรัสไว้อย่างกรรมฐานก็มี40อะไรเงี้ยคือเข้าใจไปอย่างนั้นไปเลยครับท่านอาจารย์แต่เขาไม่เข้าใจว่าหนทางเนี่ยต้องเริ่มต้นตั้งแต่ความเข้าใจแม้ในขั้นการฟัง จะเริ่มด้วยความไม่รู้ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นครับท่านอาจารย์
โดยมากจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้แต่ก็บอกว่าโอ้โห ต้องเรียนมากขนาดนี้เหรอต้องศึกษามากขนาดนี้เหรออย่างเงี้ยครับท่านอาจารย์
ไม่ต้องก็ได้ถ้าเข้าใจ
แต่ถ้าไม่ศึกษาก็ไม่มีทางเข้าใจ
นั่นน่ะสิฮะก็อยากจะน้อยก็ต้องเข้าใจสิ
ใช่
จะน้อยจะมากก็ต้องเข้าใจ
คือผมเคยสนทนากับเพื่อนครับท่านอาจารย์ ทำไมต้อง แต่ละคำ <laughs> ต้องรู้ละเอียดอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยครับท่านอาจารย์
ก็ไม่รู้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
แล้วถ้าไม่ละเอียดจะรู้เหรอ
คือเขาอาจจะไม่เห็นความสำคัญของการที่จะต้องรู้ชัดเจนรู้ ให้ละเอียดอย่างเงี้ยครับเขาก็คิดว่ารู้นิดหน่อยแล้วก็ไปรู้คำอื่นต่อแล้วก็ไปรู้คำอื่นต่อแล้วก็รวมๆแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยครับท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นการสนทนาธรรมนี่มีประโยชน์นะฮะแต่เขาต้องเป็นคนตรง ถ้าเขาไม่รู้เขาก็ต้องบอกว่าเขาไม่รู้ แล้วจะรู้ไหมล่ะที่ไม่รู้อะหรือจะยอมไม่รู้ต่อไป ก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละคน
เขาก็ไม่รู้ว่าอย่างเพื่อนไม่ว่าเพื่อนสมัยทำงานหรือเพื่อนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มีใครฟังท่านอาจารย์เพราะนั้นเราไม่กล้าเริ่ม เขาก็ถามว่า อ้วนปฏิบัติธรรมอะไรไปปฏิบัติที่ไหนบอกเปล่าฟังธรรมท่านอาจารย์สุจินต์ เขาก็ทำหน้าเหวอ เขาบอกว่าเพื่อนอีกคนอ้วนก็ชวนเขามาฟังนะคะเขาจะไปไหมเราดีใจนะแต่ไม่มายากจะตายตัวเอง ก็ ไม่ชวนนะคะเพราะว่ามันก็ต้องแล้วแต่ว่าเขาก็มองเราว่า ประหลาด
ได้ไม่สนใจเลยค่ะ
แต่พี่อ้วนก็ไม่ได้สนใจนะคะเพราะเราคิดว่าเรามาถูกทางแล้วเราก็เลยบอกว่า ก็เลยพูดง่ายๆว่าชอบใครชอบมันเพราะ ว่า เราคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว พูดคำนี้นะคะเราคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว
ใครจะเป็นยังไงก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงเขาได้นะคะแต่ถ้าเขาสนใจเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ บางครั้งเนี่ยนั่งแท็กซี่นะคะอาจารย์ เจอเปิดอยู่ดีใจมาก ดีใจมากว่าโอ้เจอ ศิษย์ท่านอาจารย์เดียวกันแล้ว
เสียงอาจารย์อ๋อ คนขับแท็กซี่เปิดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เปิดแล้วก็ดีใจนะคะนานๆเจอ ก็รู้สึกว่า
อย่างนั้นดีกว่าจะไปชวนใคร
ใช่ใช่ค่ะ ในบ้านเนี่ยก็ยังมีลูกที่แบบฟังเล็กๆน้อยๆบ้างเพราะว่าเรา
เปิด
เปิดเขาได้ยินนะแต่พี่น้องเนี่ยไม่ฟังเลย เพราะว่าเขาก็ไม่เข้าใจว่า เราไปฟังอะไรค่ะ
ถ้าเป็นคนที่เป็นคนตรงและฟังนะฮะจะได้ประโยชน์มากเราก็คิดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่อยากฟังก็คือเขาไม่ตรง
ค่ะ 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 ก็ ย้อนกลับมาว่า ยากค่ะ
นั่นแหละปัญญา
แ
ยากค่ะ
นั่นแหละปัญญา
ล้ว อย่างพี่อ้วนทุกวันนี้ครับฟังท่านอาจารย์ทุกวันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วฟัง แล้วเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างถูกไหมครับ
ประมาณนั้นส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ
อ่า ครับส่วนไม่เข้าใจแล้วพอไม่เข้าใจแล้วก็ฟังใหม่
ก็ฟังไปเรื่อยๆก็เราบางทีเราก็ย้อนกลับไปที่ท่านอาจารย์กล่าวอะไรตะกี้นี้บางทีก็ฟังไปเดี๋ยวก็
ครับ ครับ
ผ่านไปเรื่อยๆก็ฟังอย่างเงี้ยแนวทางก็ฟังไปเรื่อย
ทีนี้ต่อไปนี้คิดทีละคำให้เข้าใจจริงๆสนทนากันไปเลยว่าคืออะไรหรือไม่เราก็ไตร่ตรองเองนะฮะ
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะได้รู้ว่าเข้าใจแค่ไหน
ค่ะ
เพราะรู้คุณของพระธรรมจึงร่ำเรียน เพราะรู้ธรรมจึงพร่ำเพียรเพิ่มกุศล เพราะรู้ชัด จึงไม่ใช่ สัตว์บุคคล เพราะรู้ละ ตัวตนจึงพ้น ภัย เพราะรู้คุณของพระธรรม